เมื่อไหร่จะรัก:เชลยใจตอนที่53มินมาวิ่งตามทองจนมาถึงที่บ้าน และดึงแขนของทองเอาไว้ ฟังกันก่อนสิ ทองถอนหายใจก่อนที่จะหันมาจ้องหน้าของมินมา อะไรอีก จะโกหกอะไรฉันอีก ฉันรู้หมดแล้วว่านายอยู่กับใคร นายเมื่อรัก เขามากก็ไปอยู่กับเขาสิมาวุ่นวายกับฉันทำไม กลับไปดูแลกันจะให้พอใจ ฉันรู้แหละว่านายชอบใครและที่หายไปไปอยู่กับใครมา ฉันก็ไม่ได้โกหกนี่ว่าฉันไปอยู่กับใคร ก็นั่นแหละถึงบอกให้กลับไปไง ในเมื่อรักเขาก็ไปอยู่กับเขาอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาให้ความหวังฉัน อีกหน่อยฉันคงทำใจได้ไปซะเถิดอย่าพูดอะไรต่ออีกเลยขอละ คือว่าฉันไม่ได้อยากใช้ชีวิตอยู่กับทาอินซะหน่อย ฉันอยากอยู่กับนายจริงๆนะตาเฒ่า อย่าเลย อย่าฝืน อย่าโกหกตัวเองมินมา ฉันรู้ว่านายชอบเขา กลับไปหาเขาซะเถิด ฉันไม่ใช่ตัวแทนของใคร ขอนะ พูดจบ ทองก็เดินเข้าบ้านไปและปิดประตูใส่หน้ามินมา มินมาที่กำลังเดินตามมาถึงกับผงะ โอ้ยเกือบตัวหน้าเนี่ย แต่เท่าเนี่ยงอยากชะมัดเลย เฮ้ยคนแก่นี่ขี้น้อยใจเนาะ ทำไงเดี๋ยวเนี่ย หรือจะกลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อน ถ้าไปแล้วก็นอนไม่หลับอยู่ดีแหละ เฮ้ยเครียด ถ้าไม่ไปตอนนี้พายุก็จะเข้าแล้วเราจะอยู่ยังไงเนี่ยตาเฒ่าก็ไม่ให้เข้าบ้าน มินมานั่งบ่นพึมพำอยู่ที่หน้าบ้านของทอง ซึ่งทองเองตอนนี้เขารู้ดีว่าคำพูดที่เขาพูดไปมันอาจทำให้มินมาไม่มาเจอกับเขาอีกนั่นมันทำให้เขาค่อยๆนั่งลงและทำสมาธิเพื่อสงบจิตใจที่ฟุ้งซ่านของตัวเอง ส่วนมินมาที่อยู่ด้านนอกบอกเลยว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกลงมาแล้วมันทำให้เขาถึงกับเครียด ตายตายฝนตกแล้วจะทำไงดีเนี่ย เอ้ย เอาวะ ลองกับตาเฒ่าสักตั้งหนึ่งถ้าไม่ออกมาดูกันก็ถือว่าใจดำมากไปแล้ว เฮ้ย มินมานั่งนั่งนอนนอนผุดลุกผุดยืนจะเง้อชะแงไปที่หน้าต่างแต่ดูเหมือนทองจะนั่งทำสมาธิอยู่และไม่ลืมตามองเขา จริงๆแล้วการที่เข้าไปในบ้านของทองมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมินมาแต่มินมาต้องการเห็นว่า เขามีความจริงใจกับทองจริงๆจึงไม่ใช้ วิชาพวกนั้นเข้าไปในบ้านของทองโดยพลการเพื่อพิสูจน์ความจริงใจของตัวเอง แต่แล้วสิ่งที่เขาคิดและทำอยู่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็คงคิดว่าโง่สิ้นดีทำไมถึงต้องมาทรมานตัวเองแบบนี้ โอ้ยเวรกรรมของฉัน ที่มาชอบคนแก่ขี้งอนแบบนี้ เฮ้ยขนาดนี้เขากำลังนั่งบ่นพึมพำกับตัวเองทองก็ยังเปิดประตูออกมา ยังไม่ไปอีก บอกให้ไปไง โธ่ตาเฒ่าฝนตกแล้วเนี่ย ขอเข้าไปนั่งข้างในหน่อยไหม หนาวอ่ะ ไม่ ฉันเอาร่มนี่มาให้ ไปซะ อะไรเนี่ย ทำไมถึง ง้อยากชะมัดเลย ฉันน่ะพูดไม่ยากหรอก แต่นายต่างหากล่ะ ถ้ากลับกัน ถ้าเกิด สมมุตินะ ถ้านายรักฉันมากๆ แล้วฉันไปใส่ใจคนอื่นมากกว่านาย นายจะคิดยังไง คือ นั่นไง นายก็ตอบไม่ได้ ก็เหมือนฉันนั่นแหละ ฉัน เอาละ ฉันไม่พูดดีกว่า ไปซะ ก่อนที่ฝนจะตกแรงวันนี้ หวังว่าอะไร ถ้าเจอกันคราวหน้า หรือไม่ก็เจอกันที่อื่น เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ขอให้นายกลับไปซะตอนนี้ ทองเอ่ยขึ้น พร้อมกับสกัดกั้นอารมณ์ความรู้สึกและเสียใจเอาไว้ ทำให้มินมา มองอย่างอึ้งๆ นี่นายพูดจริงเหรอ นายจะตัดฉันจริงๆใช่ไหม เราจะทำเป็นแค่คนรู้จักกันเหรอ นายทำอย่างนั้นได้จริงๆ ฉันว่าถ้าเจอคราวหน้า ฉันอาจจะทำแบบนั้น แต่ถ้านายไม่ไปตอนนี้ แม้แต่คนรู้จัก มันก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ แต่เท่า มินมาพูดเสียงอ่อยๆ แต่ทองก็หมุนตัวกลับเข้าบ้านพร้อมกับปิดประตูไปแล้ว มันทำให้มินมานั่งอย่างอ่อนแรง เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ว่าจะง้อทอง เพราะถึงอย่างไร ถึงง้อไม่สำเร็จ ก็ถือว่าเขาได้ทำดีที่สุดแล้ว จากนั้นทั้งลมทั้งฝนก็พากันกระหน่ำตกลงมาไม่ขาดสาย มันทำให้เขานั่งขดตัวคุดคู้อยู่ จากนั้นด้วยความเหนื่อยล้าและง่วงทำให้มินมาเผลอหลับไป และรู้สึกตัวอีกทีตอนที่ ฝนเริ่มซาแล้ว และเวลาก็ผ่านไปค่อนคืน เขาได้ยินเสียงเหมือนทองเปิดประตู มันทำให้เขาแกล้งหลับต่อไป ทองถึงกับถอนหายใจเมื่อเห็นมินมานอนคดคู้อยู่ที่หน้าบ้านของเขาไม่ยอมไปไหน แต่ในใจก็คิดว่า เขากลับมาใจอ่อนกับมินมาอีกแล้ว และนั่นมันทำให้เขาต้องเจ็บอีก และแล้วเขาก็ตัดสินใจ อุ้มมินมาเข้าไปในบ้าน มินมาหลับตาพริ้ม เนื้อตัวเปียกปอนไปหมด ทำให้เขา ต้องหาผ้ามาห่มให้ แต่ก็ไม่ยอมแตะต้องเนื้อตัวของมินมาเลย และได้แต่นั่งมอง เดาไม่ออกว่ามินมาต้องการอะไรกันแน่ เขารู้ดีอยู่กับใจว่า มินมาชอบทาอินและชอบมากๆด้วย แค่ทุกอย่าง และขาดกันไม่ได้ห่วงหากันตลอด ห่วงใยกันเป็นที่สุด ส่วนตัวเขานั่นเหรอ ก็แค่ คนที่ผ่านมาในชีวิตของมินมาเท่านั้น แต่มินมาทำไมถึงไม่ไปจากเขาสักที มันทำให้เขา ตัดใจไม่ได้ นี่แหละที่สำคัญ ทองขึ้นไปนั่งสมาธิบนห้องพักของตัวเอง และปล่อยวางเรื่องต่างๆสักที ในขณะนั้นมินมาก็ลืมตาขึ้นมาเห็นทองเดินเข้าไปในห้อง เขาได้แต่ยกมือขึ้น ก็ก้มศีรษะ โถ่ยแต่เท่าทองไม่ยอมโดนตัวเราเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย ใจแข็งไปทางไหน หรือเราจะปั้มเขาดีวะ มินมาคิดในใจ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามีอะไรกับทอง และทอง ก็ ใจแข็งชะมัด ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเข้าไปปั้มเขาในห้องพระเลยเหรอ ไม่ได้มินมาไม่ได้ จะทำไงดีนะ ให้ตาเฒ่านั้นออกมาจากห้องพระ เอ เมื่อคิดได้ดังนั้น มินมาก็แกล้งร้องออกมา โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย ทองที่อยู่ในห้องพระตกใจมาก รีบวิ่งออกมาจากห้องพระด้วยความเป็นห่วง เห็นมินมานอนฟุบอยู่ที่พื้น เขาจึงตรงเข้าไปประคอง และวางลงบนโซฟา มินมา เป็นอะไร เป็นอะไร มินมาใช้แขนทั้งสองข้างลบต้นคอของทองทันที พร้อมกับเหนี่ยวรั้งลงมาใกล้ แฮ่ไม่ได้เป็นไร แค่เรียกนายเท่านั้นแหละ เรียกในวิธีของฉันน่ะ พูดแล้วมินมาก็ยิ้ม มันทำให้ทอง ถึงกับ ใช้มือของตัวเองดันหัวไหล่ทั้งสองข้างของมินมาออก เพื่อแยกตัวออกเดินหนีไป แต่มินมาก็รั้งเอาไว้จนแน่น ปล่อย ไม่ บอกให้ปล่อยไง ไม่ ฉันรักนายนะ ฉันขาดนายไม่ได้หรอกตาเฒ่า มินมาเอ่ยขึ้น พร้อมกับ ซบหน้าลงบนไหล่ของทอง มันทำให้ทองถึงกับถอนหายใจหนักๆออกมา คิดดีแล้วใช่ไหมที่ทำแบบนี้ ดีสิ ตอบคำถามฉันมาข้อหนึ่ง ถ้าเกิด ฉันห้าม ให้นายไปพบทาอิน ในเวลาที่ทาอินเรียกนาย นายจะตัดสินใจยังไง จะอยู่หรือว่าจะไปหามัน คือ เมนมาอึ้งถึงกับพูดไม่ออก ตอบ เมนมาจูบปากของทองทันที นั่นคือคำตอบของเขา มันทำให้ทองยิ้มออกมาในขณะที่เมนมาถอนจูบออกไปแล้ว จะตอบอย่างนี้ใช่ไหม ตอบอย่างนี้แหละ นี่คือคำตอบของฉัน อย่าให้พูดเป็นคำพูดเลยนะ อย่างนี้ นายมั่นใจกว่าใช่ไหม ขอคิดดูก่อนละกัน คำตอบนั้นมันทำให้ทองค่อยๆดันร่างของมินมาออก และนั่งอยู่ใกล้ๆทำให้มินมาลุกขึ้นนั่งข้างๆ และ ซบไหล่กอดแขนของทองเอาไว้ นี่หายโกรธที่สิ ฉันตอบไม่ได้หรอกนะว่าใครสำคัญกว่ากัน แต่ฉันอยากอยู่กับนาย จริงๆนะตาเฒ่า แต่นายก็ยังชอบทาอิน เฮ้ยผมไม่เข้าท่าเลย ทาอินน่ะ เหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนเพื่อน เป็นทุกอย่างให้กับฉัน มันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันยังไง ก็เวลาฉันอยู่กับทาอิน เขา มันทำอะไร เขาก็จะ กับฉัน แต่ฉันก็ ไม่ชอบนะ ไม่ชอบ แต่ก็ยอมมัน ไม่ได้ยอม ไม่ได้ยอมเลยจริงๆ ฉันไม่ชอบ แล้วก็ไม่ได้ยอมด้วย แต่กับนาย มันไม่เหมือนกัน ฉัน อะไร ตอบมาดังๆ ก็ชอบไง คืนนั้นที่เราอยู่ด้วยกัน ฉันชอบมากเลย และก็ ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้กับใครอ่ะ โอ้ยเขินน่ะ มินมาเอ่ยขึ้น พร้อมกับ ซบหน้าลงบนแขนของทอง ทองแอบขำเล็กน้อย เข้าใจแล้ว ไม่เคยไปทำอย่างนี้กับใครใช่ไหม แม้แต่นายทาอินนั่น ก็บอกแล้วว่าไม่เคย แต่อะไร เปล่า ไม่เคยจริงๆ เอ พูดอย่างนี้แสดงว่าหายโกรธเลยใช่ไหมเนี่ย หายก็ได้ อ่ะ อย่างนี้ฉันมั่งละ มินมาพูดพร้อมกับ ปล่อยแขนของทองและนั่งจ้องหน้า อะไรอีก ทีนี้ตาฉันมั่ง ฉันงอนนายมั่งแล้วนะ งอนเรื่องอะไร ทำไมอ่ะ เวลาฉันไม่อยู่อ่ะ ชอบคุณคุยกับคนนู้นคนนี้ โดยเฉพาะสาวๆเนี่ย ขาดไม่ได้เลยใช่ไหม อ้าว นั่นมันก็รุ่นหลานทั้งนั้น ฉันก็หลาน รุ่นลูกรุ่นหลานเหมือนกันนั่นแหละ ฉันยังชอบนายเลย แล้วนับประสาอะไรกับสาวๆพวกนั้น อาจจะชอบนายก็ได้ คราวที่แล้วก็2 คราวนี้มีตั้ง3-4 คน เยอะไปละ เยอะไปละ คือ เรื่องนี้เสือเป็นพยานได้ เด็กพวกนั้นน่ะ เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรก็ดีแล้ว ถ้าคิด ตายแน่ มินมาจ้องหน้าพร้อมกับ ทำท่าเชิดคอให้ทองดู ทองแกล้งทำเป็นกลัว ทำให้มินมายิ้มออกมาเล็กน้อย ไม่ต้องมาแสดงเลย ฉันทำจริงรู้ไว้ด้วย แล้วเนี่ย เนื้อตัวเปียกขนาดเนี้ยไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มังไง เฮ้ย ใครจะไปกล้าทำ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ เดี๋ยวก็เลยเถิดไปกันใหญ่ แหม ทำอย่างกับไม่เคย เราว่า ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่านะ มินมาพูดพร้อมกอดแขนของทอง และอ้อน มันทำให้ทองยิ้มออกมา แล้วอุ้มมินมาเข้าห้อง พอเข้าห้องได้ มินมาก็จู่โจมทองทันที บอกเลยว่า ทีแรก มินมาก็ทำเป็นเก่ง พอหลังๆเข้าเจอทองบุกเข้าไป ถึงกับ ร้องไม่ได้ศัพท์เลยทีเดียวส่วนทางด้านเสือตอนนี้ เขารู้สึกว่า เอียนเนี่ยเหมือนแมวอยู่ในกำมือเขาทีเดียวเขากลับมาที่บ้านพร้อมกับเอียนเอียนนั่งหงองๆอยู่ข้างๆและ ดูเหมือนว่า จะมีน้ำตาซึมๆออกมาด้วย เป็นอะไรเสียใจเหรอที่ต้องค้างที่นี่ เปล่าซะหน่อย นายหายโกรธฉันแล้วไม่ใช่เหรอพูดดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง ก็ดีแค่นี้นั่นแหละ ถ้าฟังไม่ได้ก็กลับไปนอนที่บ้านของพี่ใสไปอยู่กับพี่ชายนายก็ได้นะเดี๋ยวฉันจะไปส่ง ฉันไม่ได้บอกว่าจะไปซะหน่อยอยากอยู่ที่นี่อ่ะ อย่างนั้นก็ไปนอนห้องนั้นละกัน อ้าว ไม่ได้นอนห้องเดียวกันเหรอ หืม จะให้พูดยังไงล่ะ โดนเนื้อโดนตัวยังไม่ได้เลยจะให้ไปนอนห้องเดียวกัน เดี๋ยวก็ไม่พอใจอีกไม่อยากจะทะเลาะด้วยแล้ว ทำไมพูดอย่างนี้นายไม่เคยพูดอย่างนี้กับฉันนี่นา ทำไมเมื่อก่อนที่ฉันเป็นยังไง ก็นาย ไม่เคย โกรธฉันนี่ รู้ด้วยเหรอว่าฉันไม่เคยโกรธ ฉันก็โกรธตลอดนั่นแหละ เพียงแต่คิดว่า ตอนนั้น นายยังรู้จักฉันไม่พอหรือไม่มาก ก็เลย ไม่แสดงออกมาก็เท่านั้นแหละ แต่ตอนนี้เรารู้จักกันมานานแล้วนายก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ ไม่ยอมให้ฉันถูกเนื้อต้องตัวด้วย ถ้าฉันไม่ใช้มนต์ใช้คาถา นายก็ไม่เคยอยู่ใกล้ฉัน คิดมากไปหรือเปล่า ฉันก็แค่ตกใจแล้วก็ไม่ชินเท่านั้นเอง อยู่ๆจะมีคนมากอดมาหอมอะไรแบบเนี้ย ช่างเถอะเราเลิกพูดเรื่องนี้กันเถอะ เอาเป็นว่า คืนนี้ไปพักผ่อนเถอะทำใจให้สบายรับรองว่าฉัน ไม่บุกเข้าไปหานายแน่ด้วยเกียรติของฉันเอง ฉันรับรอง เดี๋ยวดิ นายเสือ เสือจับมือของเอียนและเดินมาส่งที่หน้าห้อง นอนซะ ไม่ต้องคิดมากหรอก ถึงยังไง ฉันก็ทำใจไว้แล้วทำใจอะไรก็ฉันบอกแล้วฉันยอมเป็นแฟนกับนายยอมดูใจไม่ต้องดูใจ เรานอนห้องเดียวกันก็ได้ฉันยอมให้นายกอด ยอมให้นายหอมเลย ฉันว่า นายอาจจะสับสนอยู่ก็ได้นะตอนนี้ นายกลัวว่าฉันจะไม่เป็นเพื่อนนายคอยช่วยเหลือนายใช่ไหมล่ะถึงได้ทำแบบนี้ โหอะไรเนี่ยจะบ้าตายคิดมากไปอีกแล้ว จะไม่ให้คิดมากได้ยังไง ทุกครั้งที่ เสือยังไม่ทันพูดจบ เอียนก็โผล่เข้ากอด อย่าคิดมากเลยนะ มานอนกันห้องนี้ก็ได้ ฉันยอมให้นายทำทุกอย่างเลย ยอมจริงๆนะ ยอมสิ จากนั้นเสือและเอียนก็เข้ามาในห้องด้วยกันแต่เสือเพียงแค่กอดเอียนไว้รวมๆเท่านั้น ทำไมนายถึงไม่ทำล่ะ แก่แดดจริงนะเราน่ะ คิดว่าฉัน เป็นคนเหินขนาดนั้นเลยเหรอ ก็หรือไม่จริงล่ะ ที่บุกเข้าไปในห้องคนอื่นได้ทุกคืนทุกคืนทั้งที่รู้เพิ่งรู้จักกันเนี่ย ไม่หื่นเรียกว่าอะไร ฉันก็อยากรู้ว่านายใช้ชีวิตยังไง ทำอะไรบ้างก็แค่นั้นเอง เหรอไปทุกคืนน่ะแค่นั้นเองเหรอแล้วเห็นอะไรบ้างล่ะ แต่เห็นหมดแหละ มีอะไรให้เห็นก็เห็นหมดแหละ เฮ้ยจริงดิ แต่ก็ช่างเถอะเห็นก็ไม่เป็นไร ฉันโอเค อย่างนั้นก็ขอสมบัติอีกสักหีบหนึ่งแล้วกัน ฮะ เอาอีกแล้วเหรอ ล้อเล่นน่าฉันไม่ได้อยากได้ของนายขนาดนั้นแต่ถ้าได้มันก็ดี ถ้า มากกว่ากอด มาเป็นเมียเลย อนาคตมันก็ต้องได้หมดอยู่แล้ว จริงเหรอ นอกจากสมบัติพวกนั้นนายมีอีกหรือเปล่า นี่ สรุปแล้ว ที่มาเนี่ยต้องการสมบัติ หรือว่ามาง้อกันแน่ เสือเอ่ยขึ้นพร้อมกับบีบป้ายจมูกของเอียนก็ทั้งสองอย่างเลย เอียนพูดพร้อมกับยิ้มยิ้มกว้างมากด้วยมันทำให้เสืออดใจไม่ไหว ต้องหอมแก้มรัวๆส่วนทางด้านของเต๋อนั้นบอกเลยว่าเขาเครียดมากๆคืนนี้เขามาที่ผับของอีธานพร้อมกับพลที่ตามมาเฝ้าเทียนทุกวัน ซึ่งเขาเองก็นั่งดื่มอยู่ชั้นล่างและสายตาของเขาก็ผ่านไปเห็นแม็ก แม็กมาที่นี่ด้วย ตายแล้วว่าหรือว่าจะมาตามเรา อุ้ยเขามาจริงๆเต๋อดีใจมากและคิดว่า เขาควรตามแม็กไปจากนั้นเขาแอบตามแม็กไปและเห็นว่าเขากำลังพูดคุยกับเทียนและพล มันทำให้ เต๋อรู้สึกดีใจมากตายแล้ว นี่เขากลับมาหาเราจริงๆด้วยเขาจะมาง้อเราใช่ไหมเต๋อดีใจมากกระโดดโลดเต้นทั้งๆที่ตัวเองกำลังยืนแอบอยู่ด้วยความดีใจ ทำไงดีถ้าเขาเห็นว่าเราอยู่ที่นี่มานั่งดื่ม ต้องโกรธแน่ๆเลยอย่างนั้นเราต้องรีบกลับไปรอที่อู่ จากนั้นเต๋อก็ดีใจมากรีบร้อนนั่งแท็กซี่กลับมาที่อู่และจัดการเนื้อตัวตัวเองให้ใหม่ให้หอมฟุ้งไปทั้งห้องเลย และนั่งอยู่บนเตียงรอแม็กเพื่อมาหาเขาแต่แล้ว เขาก็นั่งรอจนเช้าไม่มีวี่แววเลยว่าแม็กจะมา อะไรกัน ทำไมเขาถึง ไม่มาหาเรา หรือว่าเราจะตาฝาดเมื่อคืน เราดื่มมากไปใช่ไหม ไม่สิ นั่นมันในแม็กชัดๆไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปถามพี่พลให้รู้เรื่อง เต๋อรีบผลุนผันลงมาด้านล่างก็เห็นว่าตอนนี้พลยังไม่กลับ อะไรเนี่ยยังไม่กลับกันอีกโทรตามก็ได้ และเขาได้โทรตามพล พลรับสายอะไรเต๋อโทรมาแต่เช้าเลยเนี่ยอยู่ไหน ฮะ อยู่กับเทียน แล้วทำไมไม่กลับอู่ อยู่ที่บ้านกับเทียนเนี่ยมีอะไรว่ามา เมื่อคืน เมื่อคืนทำไมหนีกลับมาก่อนล่ะทำไมไม่รอให้ฉันมาส่ง แล้วกลับมายังไง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แต่ว่าเมื่อคืนในแม็กมาไม่ใช่หรอแล้วทำไมเขาถึงไม่มาหาฉัน แล้วเขารู้หรือเปล่าว่าฉันอยู่ที่นั่นกับนาย เต๋อถามพลด้วยน้ำเสียงที่เลิ่กลั่ก บอกเลยว่ากังวลมากและสงสัยด้วย แม็กมาหาฉันจริงๆนั่นแหละ เห็นบอกว่าเขามาทำงาน แล้วเขาก็ฝากบอกว่าคิดถึงเขาติดต่อเราไม่ได้ ก็เลยฝากมา เห็นว่าบินกลับไปแล้ว ฮะอะไรนะ เขาบินกลับไปแล้ว ใช่เขาดูรักนายมากเลยนะฝากฝังฉันเป็นอย่างดี นายซะอีกล่ะหนีกลับมาก่อนไม่งั้นก็ได้เจอกันแล้ว ฮะนี่ความผิดฉันเหรอเนี่ย เต๋อรู้สึกผิดหวังมากนี่เขาควรดีใจหรือเสียใจกับความงี่เง่าของตัวเองดี